อีหลาขึ้นมาแล้วครับพี่น้องอีหลาขึ้นมาแล้ว
เดินนะครับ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 เดินชนกันชนกันชนกันเดินเดินเดินครับเดินครับ
โจสวัสดีค่ะ มารอตั้งแต่สิบโมงเลย
โอ้มารอตั้งแต่สิบโมง
ดูรอบสองค่ะดูรอบสอง
ดูรอบสองดูรอบ
แรกดูรอบแรกรอบแรก
ต่อแถวครับต่อแถว
เราไม่สามารถจะตั้งแถว แต่ว่าจะยกแถวครับ
นิวหลังน้องนิวอยู่นี่นะ
แนวล่าครับแนวล่า
เดี๋ยวนะแม่นะเดี๋ยวนะ ทีละทีมนะครับทีละคนนะครับ
โยโยนามงศา
รอรอก่อนนะครับรอก่อนนะครับ
ได้มาพบปะกับแฟนเพลงครับดี
เดี๋ยวรอรอรอแถวนะครับ
พี่น้อง
เดี๋ยวเราไปดูหนังกันนะครับไปดูหนังกันนะครับ เดี๋ยวมันจะได้ยังไง
ครับผมนะฮะ พี่บอลขอโทรศัพท์พี่บอลครับ
แม่แถวนี้นะจ๊ะแถวนี้นะจ๊ะใครไม่อยู่แถวนี้
คนเยอะมากครับ
ขอขอเป็นแถวนี้นะครับ
คนลูกหลานพ่อแม่พี่น้องให้อยู่เย็นเป็นสุขไม่เจ็บไม่ป่วยเดินทางไปถึงรอดได้ก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยทำงานก็เจริญ
กันกันแถวกันกันแถว
ออกข้างไหนฮะ นางเอกของเราอยู่ด้านนี้นะครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ให้ท่านอื่นด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ท่านอื่นด้วยนะจ๊ะ
ไม่ออกนี่ก็ได้ออกนี่ออกนี่ดูออกไหน ออกข้างนอก ออกข้างนอก
นะ ตอนนี้ บรรยากาศยังเรียนครับเราไม่สามารถจะตั้งแถวได้เพราะว่า แฟนคลับเยอะเหลือเกินนะครับ ได้รับการร่วมกับผมได้ครับผมยาวแค่บ้านแทนที่ยาวลูกนะฮะ
เป็นตุ๊กตา
ถ้าแขกลูกคนนี้เป็นทุกคนนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วก็มีข้างบ้านมาขอถ่ายรูปด้วยพ่อหวยออกแล้วข้างบ้านยังหาตัวไม่เจอ น่าจะหนีเจ้ามือ หนีเจ้ามือครับครับผมนะฮะเชิญเชิญฮะ
เอ้ยขอบคุณครับเก่งครับเก่งครับ
ครับผมครั้งแรกที่เรามาบิ๊กซีบางพลีครับกับอุ๋งอิ๋งเราเพิ่งมาครั้งแรกจริงๆครับผมพร้อมกับทีมงานนะครับ
ได้ครับได้
อ่าครับผมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าเดินทางนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณน้องๆครับผมนะฮะที่ธนาคารฝ่ายสินเชื่อ ธนาคารในเครือของธนาคารกรุงเทพแล้วก็เคแบงค์นะครับที่กรุณามาถ่ายรูปกับเรานะครับผมนะฮะ นะครับพี่น้องที่แบบรับเกิดทีมยูทูบเบอร์ครีเอเตอร์อินฟลูทั้งหลายนะครับผมเราอนุญาตให้ถ่ายงานได้นะครับ
ต้องต่อแถวครับ ที่เขาต่อแถวกันอยู่
สามารถถ่ายงานได้
ครับ
ตอนนี้ถ่ายรูปได้นะครับสวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับอ่าวันนี้ทีมงานนะครับภาพยนตร์เรื่องไทยอ้อนะครับเอ่อมาพบปะแฟนๆที่บางพลี นะครับและครับบ่ายสามนะครับรอบ่ายสามเราไปพบปะแฟนหนังอยู่ในโรงหนังนะครับคนไหนที่ไม่จองตั๋วนะฮะคนไหนที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วรีบเลยนะครับบ่ายสามนะครับแล้วก็ประมาณสองโมงสี่สิบห้าแล้วก็จะไปขอบคุณนะครับรอบที่แล้วนะครับแฟนๆที่ดูหนังจบ นะครับ กด กดจองตั๋วได้เลยนะครับรอบบ่ายสามนะครับรอบบ่ายสามนะครับเราจะไปพบปะแฟนๆอยู่หน้าอยู่ในโรงหนังนะครับรอบบ่ายสามนะครับ มาจองตั๋วด้านนี้เลยนะครับคนไหนที่ยังไม่จองตั๋วนะครับมาด้านนี้ได้เลยนะครับนี่คนไหนจะดูหนังไทยอ้อนะครับ ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆทุกคนเลยนะครับ สำหรับท่านที่มาดูหนังนะครับอุดหนุนแล้วอุดหนุนป๊อปคอร์นเราได้นะครับอุดหนุนป๊อปคอร์นกับน้ำนะครับ เอ่อตรงนั้นได้เลยนะครับมีพนักงานหนุ่มหล่อสาวสวยบริการนะครับวันนี้ขอบคุณไปยังผู้จัดการนะครับแล้วก็พนักงานของนะครับ เอส เอฟ นะครับทีมงานไทยอ้อเราวันนี้มาพบปะแฟนๆนะครับมาพบปะแฟนหนังนะครับ ผู้ใดเมืองแล้วก็เมืองอีกนะครับดูแล้วดูอีกสนับสนุนนะครับเหมาได้เหมาอีกนะครับสนับสนุนหนังไทยหนังอีสานเฮานะครับเราก็นะครับทีมงานเราตอนนี้ก็ส่งกำลังใจให้ทหารไทย ชายแดนแล้วก็พี่น้องอีสานบ้านเฮาครับที่อยู่ชายแดนให้ตลอดปลอดภัยนะครับแต่ว่าวันนี้เราถือว่านะครับมาพบปะแฟนเพลงมาพบปะแฟนหนังกันนะครับ
เอาความตะเล็กยัดเข้าไป
จองตั๋วได้เลยนะครับรอบบ่ายสามนะครับเราจะไปเจอแฟนหนังนะครับ
สายตาสั้นมองไม่เห็นอ่ะ
ด้านหลังเลยนะคะใครจะถ่ายรูปเข้าแถวด้านหลังนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆในโรงหนังนะครับอาจจะแจกเสื้อแจกสติกเกอร์คนไหนอยากได้นะครับจากทีมดาราเรานะครับ กด นะครับกดตู้จองตั๋วได้เลยนะครับคายอ้อรอบบ่ายสามนะครับ
ไหนวะมองไม่เห็น เอาความสายไป <laughs> ขอโทษนะ
รีบมาจองตั๋วคายอ้อเลยนะครับอันนี้รอบรอบบ่ายสามห้ายังมีที่ว่างอยู่นะครับยังมีที่ว่างอยู่นะครับรีบเลยนะครับ อ่ายังมีที่ว่างครับจองที่นั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมกิจกรรมพบปะอยู่ในโรงหนังนะครับแล้วก็จองตั๋วแล้วก็อย่าลืมซื้อป๊อปคอร์นนะเด้อซื้อป๊อปคอร์นแล้วก็น้ำดื่มนะครับเข้าไปข้างในแอร์เย็นๆรอบบ่ายสามนะครับมีรอบบ่ายสามยังมีว่างสวัสดีครับ โอ้บ่ายสามเลยครับ
ถ่ายรูปด้าน
ยังไม่เต็มครับบ่ายสามยังไม่เต็มครับรีบเลยครับ
ถ่ายรูปต่อแถวนี้นะคะ กูได้ละ ได้หรอ
รีบเลยครับรีบเลยครับกดบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับ
ขยับขยับ
มีพนักงานหนุ่มหล่อสาวสวยบริการนะครับ
เขาให้เงินด้วย
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ